ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 28 พฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกายน 28 29 30 1 2 3 4 นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ จริงๆอ่ะ ดาวพุธเนี่ยย้ายตั้งแต่วันที่ 27 แล้ว นะครับย้ายตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 27 แล้ว แล้วก็ช่วง กลางสัปดาห์เนี่ยวันที่ 30 พฤศจิกายน ดาวเกตก็ย้ายอีก ดาวเกตนะครับย้ายนะครับมาอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมษ สัปดาห์หน้านะครับชาวเมษค่อนข้างจะจุกจิกวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของ การงานผู้ร่วมงานอยู่ไม่น้อย นะครับเอาเป็นว่าทำให้หงุดหงิดจุกจิกประสาทเสียได้เลยอ่ะในสัปดาห์หน้านะ ในเรื่องของงาน ศัตรูในงานการแข่งขันในงาน หรือคนที่ต้องร่วมงานกันแต่ไม่ได้มีความหวังดีกันเลยในงาน นะครับไม่ได้มีความถ้อยทีถ้อยอาศัยเลยกลับกลายเป็นว่าคอยจับผิดหรือคอยมองกันในแง่ลบด้วยซ้ำนะชาวเมษนะครับดูสิ่งเหล่านี้ให้ดี แต่ก็บอกคุณได้อย่างหนึ่งว่าคุณยังเป็นคนที่มีชะตาที่มีความเข้มแข็งมีชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้ นะครับหรือใครที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณสุดท้ายแล้วก็จะแพ้ภัยไปเอง นะครับ ดาวทั้งหมด3ดวงได้โคจรอยู่ในเรือนมรณะ หนึ่งในนั้นคือดาวเกตซึ่งย้ายหมาดๆเลยนะครับ30พฤศจิกา2คือดาวอาทิตย์3คือดาวศุกร์ วันจันทร์เป็นวันที่คุณยังรู้สึกค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ยังมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรที่ดีๆอยู่พอมาวันอังคารชาวเมษ ต้องระวังสุขภาพร่างกาย นะบอกเลยชาวเมษต้องระวังสุขภาพร่างกาย วันพุธจะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับพอมาวันพฤหัสศุกร์เสาร์ เนี่ยฮะช่วงนี้แหละช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ย จุกจิกเรื่องงานอุ้ยตายแล้วฟังดูชาวเมษบอกโอ้โหแม่งจะมีวันที่กูดีๆมากไหมวะเนี่ย ก็จุกจิกจริงๆครับในสัปดาห์หน้าในเรื่องของงานนะส่วนในเรื่องการเงินก็เป็นช่วงแห่งรายจ่ายยิบยับตลอดพยายามคุมรายจ่ายให้ดีก็แล้วกัน นะครับพยายามคุมรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันส่วนในเรื่องของความรักชาวเมษนะครับที่มีแฟนอยู่แล้ว ระวังจะมีคนเข้ามาชอบพออยากจะมาคบหากันแบบลับๆนะหรือคุณเองนั่นแหละอยากจะไปสร้างสัมพันธ์กับใครแบบลับๆเนี่ยดูให้ดีเถอะชาวเมษนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเข้าไปเล่นกับไฟสูงมากดูให้ดีกันแล้วกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ชาวเมษทุกท่านโชคดีสีที่นำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีเมษยังคงเป็นสีเทาสีเทาดำสวัสดีครับ
สำหรับท่านที่ต้องการขอคำปรึกษาในศาสตร์ต่างๆนะครับกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองนะครับรายละเอียดนะครับก็ตามที่ท่านเห็นอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ Line ID Master หมิง 6666 ซินแสหมิงขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ